ได้
หรือว่าจะให้เลี้ยวไปในสยาม
เลี้ยวไปในสยาม
ห้องคุณอยู่ตรงสยามเนี่ย
ใช่แล้ว
ไม่ได้ เข้าไปสยามต้องออกมาฝั่งเดิมเลี้ยวขวา อ๋อ นึกออกแล้วครับ ออกสยามฝั่งอารีดูหนังแล้วก็ออกซ้ายออก
เมื่อไหร่หมอมีจะพูดอ่ะ
เอ็นเจพูดก่อนสิคะสวัสดีค่ะ
ซ้าย เลี้ยวขวาพารากอน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็เราจะไปเจอกันนะคะที่สาขาสยาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะแล้วก็ <laughs> วันนี้นะคะก็ไปเจอกันที่สาขาสยามสแควร์ค่ะหมอเข้าตรวจที่สาขาสยามสแควร์นะคะแล้วก็ทั้ง4สาขาของเราเนี่ยมีที่ปิ่นเกล้าค่ะที่คริสตัลรามอินทรานะคะที่ซีคอนศรีนครินทร์ค่ะไปเจอกันได้พร้อมรับของแถมนะคะ แล้วก็ทีมแพทย์ของเรามีความชำนาญในเรื่องของการปรับรูปหน้าค่ะเพื่อนๆที่สนใจรับบริการปรับแต่งใบหน้าเนี่ยเข้ามาทำหน้าวันนี้ได้เลยนะคะ
กินช็อกโกแลตหมดยัง
วันนี้เราก็กำลังเดินทางไปสาขาสยามกันนะคะแล้วก็ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการร้อยไหมฉีดฟิลเลอร์ผ่าตัดนะคะศัลยกรรมไม่ว่าจะเป็นทำตาเสริมคางเสริมจมูกนะคะก็เข้ามาปรึกษาได้นะคะที่อาทิตาคลินิกนะคะ วันนี้นะคะก็เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของการปรับแต่งโครงสร้างหน้าค่ะด้วยการใช้ฟิลเลอร์นะคะในปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ของการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยกำลังมาแรงในเรื่องของการจัด
ป๊าคะ
jawline ค่ะ
ตอน
จัดแนวกรอบหน้าให้ดูสวยแล้วก็ดูเข้ารูปนะคะ
NG
สำหรับโปรโมชั่นราคาพิเศษเนี่ยแนะนำฟิลเลอร์ที่ผ่านอย.ของเกาหลีนะคะราคาโปรโมชั่นนะคะแค่
เล่นป๊าป๊าบอกว่า
5,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ป๊าป๊าบอกว่า
ก็ใครที่มีปัญหาเรื่องกรอบหน้าไม่สวยสามารถเข้ามาใช้ฟิลเลอร์เพื่อจัดกรอบหน้าได้นะคะ
พามามีไป ทำงานเสร็จปุ๊บอะ ป๊าป๊าก็กลับบ้าน
ในส่วนของคนไข้ที่มีปัญหาในเรื่องของหน้าหย่อนคล้อย
มาก็ไปรออยู่ที่ไงครับไปเล่นด้วยกันถูกไหมครับ
ไม่เข้ารูปนะคะเราก็สามารถใช้ร้อยไหมได้
ป๊าป๊าเข้าไปเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
นะคะ
เล่นด้วยครับ
ร้อยไหมเพื่อยกกระชับใบหน้า
ก็ป๊าสัญญาไงว่าป๊าพาไปเล่นที่จำได้ไหมครับ
แล้วก็วันนี้นะคะไปเจอกันที่สาขาสยามสแควร์นะคะ
ป๊าบอกว่า
เดี๋ยวเราพบ
ป๊า
ว่าป๊า
กันที่
ป๊า
พาไปเล่นนะ
สยามสแควร์ค่ะ
ป๊า คะทำไมมันมีสอง
คุณณัฐชพัฒน์สวัสดีนะคะเดี๋ยววันที่11เจอกัน
ไม่ไป
นะคะ
จะไป
ก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการปรับแต่งใบหน้านะคะโปรโมชั่นเรามีให้เลือกด้วยกันหลากหลายนะคะแล้วก็เรามีของแถมแจกพิเศษสำหรับเพื่อนๆที่ดูไลฟ์สดด้วยนะคะ
สัญญา NG ว่าจะไปพาไปเล่นบนใช่ไหมคุณจำได้ไหมโอเค
วันนี้ก็ แจกโปรกรอบหน้าเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการรับของแถมเพิ่มเติมนะคะเป็นจัดกรอบหน้า
เพราะงั้นพรุ่งนี้ป๊าเดี๋ยวป๊าจะพาไปแต่ว่าเราต้องพักก่อน
เราแถมฉีดลดเขาเรียกว่า ฉีดเก็บกรอบหน้าให้ฟรีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามไลฟ์สดนะคะก็ ใครที่มีปัญหาเรื่องกรอบหน้าไม่คมนะคะ ไม่ชัดนะคะ ก็เข้ามาพบหมอได้นะคะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะเด็กๆนะคะ
เทวันเดอร์
วันนี้นะคะ
แต่วันตกมีสไลเดอร์สั้นหมัดหมดเลย ฮะไง
<laughs>
อีดับบูดี
ลูกหมอตลกมากน่ารักมากเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ไปเจอหมอที่สยามสแควร์นะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ต้องการร้อยไหมฉีดฟิลเลอร์นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มันไม่ต้องพักฟื้น ใช้เวลาทำไม่นานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่เจ็บด้วยไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ไปเจอกันนะคะที่สาขาสยามวันนี้นะคะ แล้วก็ทั้ง 4 สาขาของเรานะคะ โปรโมชั่นเรามีให้เลือกหลากหลายนะคะ เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถทัก inbox ได้นะคะ แล้วก็ตัวหมอเองก็เป็นอาจารย์แพทย์ด้านร้อยไหมปรับรูปหน้านะคะ มั่นใจในผลงานแล้วก็ฝีมือของเราได้เลย รางวัลการันตีมากมายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของแท้ทั้งหมด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูจากรางวัลนะคะ ได้รางวัลการันตีต่อเนื่อง 7 ปีซ้อนเลยนะคะ เพื่อนๆดูรางวัลการันตีเราก่อนนะคะ แล้วก็ราคาเราจัดราคาพิเศษ แล้วก็ลดราคาพิเศษให้กับสมาชิกด้วยพร้อมกับของแถมนะคะ
รถไฟฟ้า
ใช่แล้วรถไฟฟ้า
อันจะทานยังไม่ดูพี่จะเห็นแล้วอันนี้ก็เห็นแล้ว
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่สยามนะคะ เห็นไหมคะหมอเองก็เป็นคุณแม่ลูกสองเหมือนกันนะคะ เรื่องของการดูแลตัวเองนะคะแล้วก็เรื่องทำโครงหน้าทำให้หน้ากระชับเข้ารูปเพื่อนๆดูรีวิวหน้าหมอได้เลยนะคะ
นี่คือลูกอม
ทำเยอะนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปจริงนะคะ สามารถดูรีวิวหมอก่อนได้นะคะ
ลูกอมนะคะ
วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ ไปเจอกันที่สยามสแควร์ค่ะ
ต่อเหรอ เอ็นเจอมลูกอมรอ